ท่าไม้ตายที่ชอบมากที่สุดใน ดิจิมอน Frontier สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมกลับมาสู่การจัดอันดับท่าไม้ตายที่ชอบที่สุดของดิจิมอนกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาในภาคของ Frontier นั่นเองนะครับหลังจากที่ได้ทำของ Tamer จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมภาค Frontier นี้ผมก็คัดมา 10 ท่าไม้ตายเช่นกันครับผมซึ่งเป็นท่าไม้ตายที่ผมชอบมากที่สุดนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฟังจบแล้วท่านผู้ชมชอบท่าไม้ตายท่าไหนมากที่สุดก็อย่าลืมแชร์ให้ฟังกันด้วยนะครับผมโอเคท่าไม้ตายของในภาคนี้นะครับบอกก่อนเลยนะครับภาคนี้นะกลไกที่ค่อนข้างจะสนุกสนานก็คือการแปลงร่างเป็นดิจิมอนของเด็กที่ถูกเลือกนั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกจะต้องมีดิจิมอนคู่หูใช่ไหมแต่ว่าของภาค Frontier เนี่ยผมต้องบอกว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงรูปร่างการแปลงร่างของเด็กๆที่ถูกเลือกไปแบบนี้นะครับการแปลงร่างของดิจิมอนของฝั่งตัวเอกอะไรพวกนี้พอมีการเปลี่ยนแปลงไปผมจะบอกว่าภาคของ Frontier เนี่ย feedback ของทางญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับในสมัยที่แบบว่าเพิ่งเริ่มฉายอะไรเงี้ยก็แบบอะไรวะคนแปลงร่างเป็นดิจิมอนได้ด้วยหรือ <laughs> อะไรอย่างงี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าการแปลงร่างสไตล์ใหม่ซึ่งสมัยนั้นผมก็จำได้ว่าสมัยเด็กที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับภาคที่แล้วแม่งใช้การ์ดภาคนี้มึงแปลงร่างเป็นดิจิมอนกันเลยเหรอ <laughs> นะครับก็จะมี feeling ประมาณนั้นเหมือนกันแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นครับผมคือพอเรามาย้อนดูมาย้อนศึกษาข้อมูลปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมันก็มีเรื่องราวต่างๆมีบางมุมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็หลงรักได้นะอะไรอย่างนี้นะครับผมโดยเฉพาะท่าไม้ตายนะครับก็ที่ผมคัดมาส่วนใหญ่ก็คือจะมาจากดิจิมอนที่เป็น Spirit Evolution นะครับ Spirit Evolution นะครับดิจิมอนที่แปลงร่างด้วย Spirit Evolution เนี่ยเขาจะเป็นดิจิมอนที่เรียกว่าระดับไฮบริดนะครับผมไฮบริดเนี่ยก็คือจะเป็นดิจิมอนที่จะปกติแล้วเนี่ยมันจะมีร่างเจริญวัยตัวเต็มวัยร่างสมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดนะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาค Zero Two ก็จะมีร่าง Armor เข้ามานะครับแต่ว่าพอเป็นภาค Frontier ที่เป็น Spirit Evolution ปุ๊บเขาจะเรียกว่าร่างไฮบริดนะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ท่าไม้ตายที่ผมคัดมาส่วนใหญ่จะเป็นท่าไม้ตายของพวกร่างไฮบริดนะครับก็คือร่าง Spirit Evolution นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมีท่าอะไรบ้างก็ไปฟังกันได้เลยครับผมท่าแรกนะครับผมท่า Solar Laser ของการุมอนนั่นเองนะครับการุมอนก็คล้ายๆการูรูมอนนั่นแหละครับแต่ว่าเขาเป็นหมาป่าเนาะที่เป็นร่างไฮบริดนั่นเองนะครับก็คือแปลงร่างโดยที่ใช้สปิริตแห่งแสงสว่างซึ่งเป็น Beast Spirit นะครับแปลงร่างเป็นการุมอนนะครับแล้วก็การุมอนเนี่ยเขาจะมีความรวดเร็วนะครับคือเขาจะไม่ได้วิ่งเหมือนการูมอนนะครับแต่ว่าเขาจะมีวงล้อที่สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะครับซึ่งท่าไม้ตายของเขาก็คือท่า Solar Laser นั่นเองนะครับซึ่งก็สมชื่อเลยนะครับผมยิงเลเซอร์ออกไปนะครับเพื่อโจมตีศัตรูนั่นเอง <laughs> ซึ่งผมแบบชอบนะไอ้พวกท่าไม้ตายที่แบบเป็นเลเซอร์ยิงตรงอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นท่าอันดับ10ที่ผมชอบในภาค Frontier นั่นเองครับผมต่อไปอันดับที่9นะครับผมเป็นท่าไม้ตายของดิจิมอน Beast Spirit เหมือนกันนะครับก็คือท่าไม้ตายของวิทรามอนนั่นเองนะครับวิทรามอนเนี่ยเขาเป็น Beast Spirit ที่มีความเป็นธาตุไฟนะครับผมแล้วก็ท่าไม้ตายที่ผมชอบของเขาก็คือท่า Corona Buster นะครับก็คือตัวของวิทรามอนเนี่ยเขาจะมีเป็นคล้ายๆปืนกลที่อยู่ติดอยู่ที่แขนนะครับแล้วก็เขาจะใช้ปืนกลเนี่ยในการยิงปุ้งปุ้งปุ้งเป็นพลังไฟโจมตีใส่ศัตรูนะครับก็คือท่า Corona Buster นั่นเองครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าท่าเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีอานุภาพเท่าไหร่นะผมมาสังเกตเพราะว่า ดูจากวงกระสุนนี่ครับมันจะแบบค่อนข้างมีความเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นท่าไม้ตายที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยยิงเหมือนกับแค่ผมนึกถึงไอเนี่ยล็อกแมนอะอารมณ์ประมาณแบบยิงกระสุนเปลวเพลิงใส่ศัตรูอะไรอย่างนั้นนะครับผมต่อมานะครับผมก็ยังเป็นท่าไม้ตายของดิจิมอนระดับไฮบริดเช่นเดิมนะครับก็คือท่า Starlight Velocity นะครับของ Magna Garurumon นั่นเองนะครับก็คือว่าพอไอตัวโคจิเนี่ยเขาใช้สปิริตในการที่จะแปลงร่างเป็นคล้ายๆแบบร่างสูงสุดของไฮบริดเนี่ยก็คือจะเป็น Magna Garurumon นะครับแล้วก็ Magna Garurumon เนี่ยเขาจะเป็นดิจิมอนที่เหมือนกับผมก็มองว่ามันก็คล้ายกับเมทัลการูรูมอนนะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะไม่ได้เรียกว่าเป็นร่างสุดยอดมันจะเรียกว่าเป็นร่างไฮบริดที่มีระดับสูงนะครับก็คือว่า Magna Garurumon เนี่ยมันจะมีการติดกลไกอาวุธปืนยิงนู่นยิงนี่ครับเหมือนกับตัวเมทัลการูรูมอนนะแต่ว่าตัว Magna Garurumon เนี่ยเขาจะยืน2ขานะครับซึ่งท่าไม้ตายที่ผมชอบของ Magna Garurumon เลยก็คือท่า Starlight Velocity ครับผมและท่า Starlight Velocity เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นท่าที่ Magna Garurumon เนี่ยเขาจะรวบรวมพลังนะครับผมเพื่อเพิ่มความเร็วดั่งแสงแล้วก็ใช้ความเร็วดั่งแสงเนี่ยในการพุ่งฟันศัตรูให้แหลกลานนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นท่าที่ผมคล้ายๆก็มีความคล้ายล็อกแมนอีกแล้วนะครับผมล็อกแมนถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นภาค X4 นะครับก็คือว่าท่ามันจะมีท่าที่แบบว่าตัวเองกลายเป็นแสงก็คือพุ่งเข้าโจมตีศัตรูนะครับท่า Giga Attack อะไรประมาณนั้นแล้วก็ตัวของ Magna Garurumon เขาก็สามารถใช้ท่าไม้ตายนี้ได้เหมือนกันผมก็เลยรู้สึกว่าท่านี้มันดูแบบมีเอกลักษณ์ดีนะครับปกติแล้วผมจะชอบท่าอะไรที่แบบยิงนะไปแบบยิงพ่นพลังอะไรเงี้ยแต่ว่าท่านี้ผมรู้สึกว่าเป็นท่าโจมตีที่คล้ายๆเป็นกายภาพนะครับในการที่จะเข้าโจมตีศัตรูนั่นเองครับผมต่อไปนะครับผมเป็นท่าอันดับที่7นะครับของคลิปนี้ก็คือท่า Paradise Lost ครับผม Paradise Lost ก็คือเป็นท่าไม้ตายของ Lugemon For Down Mode นั่นเองครับผม Lugemon ในภาคนี้เราจะได้เห็นเขาทั้งที่เป็นร่างโชตะเลยนะครับร่างแบบว่าเด็กหนุ่มน้อยนะครับแล้วก็ร่างสมบูรณ์ซึ่งเป็นร่าง For Down Mode นะครับแล้วก็อีกร่างหนึ่งก็คือจะเป็นร่างซาตานโหมดนะซึ่งเราได้เห็นมากมายนะครับแต่ว่าร่างซาตานโหมดคือแบบสเกลอลังการมากนะครับก็คือเป็นแบบระดับจอมมารตัวมหึมาเลยแต่ว่าท่าไม้ตายของ Paradise Lost เนี่ยมันเป็นท่าไม้ตายของตัวร่างสมบูรณ์ซึ่งเป็น For Down Mode นะครับ Paradise Lost เนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่มีความเป็น combo ครับก็คือว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่แบบต่อยศัตรูรัวๆนะครับพอต่อยศัตรูรัวๆเสร็จปุ๊บศัตรูจะเสียท่าแล้วก็จะถีบงัดขึ้นไปพอถีบงัดขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็จับกดแล้วก็พุ่งเข้ามากระแทกพื้น <laughs> คือเป็นท่าที่แบบมี combo เยอะอะเพราะว่าท่าที่ผม พูดมานะครับ3ท่าเมื่อกี้คืออย่าง Solar Laser ก็คือยิงเลเซอร์ตูมเดียวเลยอย่าง Corona Buster ก็คือแบบเป็นคล้ายๆยิงกระสุนรัวๆนะครับก็หลาย combo ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่า Starlight Velocity ก็มาโจมตีชุบเดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว Paradise Lost ก็มาเป็น combo นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วดูแล้วมันเท่อะคือแบบต้องต่อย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 แล้วก็งัดขึ้นไปแล้วก็กดลงมานะครับดูแบบมี step ในการโจมตีดีนะครับซึ่งคนที่โดนท่านี้ก็คือจะเป็นแมกนาการูมอนนะครับแล้วก็เป็นไคเซอร์เกมอนนะซึ่งไอ้สองคนนี้โดนแบบ step เดียวกันเลยตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยมันโจมตีเต็มแค่ตัวเดียวหรือเปล่าวะแต่ว่าไม่ใช่ครับผมมันเป็นท่าที่เป็น concept ของมันก็คือต้องโจมตีเป็น combo เพื่อให้ครบนั่นเองครับผม ต่อมานะครับผมท่าอันดับที่ 6 ของคลิปนี้นะครับเป็นท่าไม้ตายของดิจิมอนสุดเซ็กซี่นะครับก็คือท่าไม้ตายของแฟริมอนนั่นเองนะครับผมชื่อท่าว่าเบรซ่าเพทาโลนะครับผมเบรซ่าเพทาโลก็จะเป็นการสร้างลมขึ้นมาจากนิ้วทั้ง 10 ของตัวแฟริมอนนะครับแล้วก็สาดเข้าโจมตีศัตรูครับง่ายๆกันอย่างนี้เลยนะซึ่งก็เป็นท่าที่ผมรู้สึกว่าความรุนแรงมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าในช่วงแรกจะค่อนข้างเห็นผลเพราะว่าด้วยความที่แฟริมอนเขาเป็นดิจิมอนระดับไฮบริดที่มีความเขาเรียกว่าแปลงร่างขั้นพื้นฐานนะครับก็เลยจะไม่ได้มีพลังเยอะอะไรแต่ว่าท่านี้ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสายลมใช่ไหมมีความเป็นสายลมแล้วก็โจมตีในลักษณะที่เหมือนกับว่าโจมตีลักษณะกวาดได้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเท่ดีนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นท่าไม้ตายที่ไม่มีความรุนแรงแต่ว่ามีเสน่ห์นะครับจากตัวผู้ใช้ด้วยนั่นเองครับผม ว่ากันไปนะต่อไปอันดับที่5นะครับของคลิปนี้ก็คือท่า Gilgamesh Slicer ครับผมท่านี้ผมชื่อท่าก็โคตรเท่แล้ว Gilgamesh Slicer นะครับ Gilgamesh Slicer เป็นท่าไม้ตายของชูสมอนครับผมชูสมอนก็จะเป็นร่างสปิริตที่เป็นตัว Beast Spirit นะครับก็คือตัวแฟริมอนเมื่อกี้เป็น Human Spirit ใช่ไหมแล้วก็ชูสมอนจะเป็น Beast Spirit นะครับซึ่งท่า Gilgamesh Slicer เนี่ยมันเหมือนกับเป็นท่าที่รวบรวมพลังเป็นคล้ายๆลูกบอลนะครับมาไว้ที่มือของชูสมอนแล้วก็สาดเข้าโจมตีศัตรูซึ่งอันนี้ก็จะมีความเป็นแบบลูกบอลบึ้มๆนะครับก็ถือว่าเป็นท่าที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมีพลังมากกว่าเบรซ่าเพทาโร่เมื่อกี้อีกนะครับก็คือว่าเดิมทีแล้วเนี่ยตัวของ Beast Spirit เนี่ยมันมีพลังมากกว่าตัว Human Spirit อยู่แล้วนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายของชูสมอนที่เราได้เห็นที่บอกไปเนี่ยมันก็คือดูมีอานุภาพมากกว่าเบรซ่าเพทาโร่ของตัวไฟริมอนผมว่ามันก็สมเหตุสมผลดีแล้วนะครับแต่ว่าชื่อท่ากิลกาเมสสไลเซอร์นะครับผมกิลกาเมสนี่คือถ้าใครเคยดูเฟสซีรีส์ก็จะรู้ว่าแหมกิลกาเมสนี่เขาเป็นตัวละครที่แบบว่าดูแบบมีพลังนะครับแต่ว่านี่ก็เหมือนกับเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่าเป็นพลังอำนาจในการแบบว่าเชือดเฉือนฝ่าฟันศัตรูนะครับผมของชูสมอนนั่นเองครับต่อมานะครับผมท่าอันดับที่4นะครับผมอันนี้ก็เป็นท่าของดิจิมอนระดับไฮบริดสรุปว่าที่ผ่านมานี่คือเป็นไฮบริดหมดเลย <laughs> เกือบหมดเลยนะครับมีแค่ของ Paradise Lost ของไอ้ลูเจมอนนะที่ไม่ใช่ของไฮบริดนะครับผมท่าไม้ตายนี้นะครับชื่อท่าว่า Zone Deleter นะครับซึ่ง Zone Deleter เป็นท่าไม้ตายของเบลุกมอนครับผมเบลุกมอนเป็นดิจิมอนที่เกิดจาก Beast Spirit แห่งความมืดนะครับที่แปลงร่างผิดพลาดนะครับตอนนั้นก็คือยังเป็นตัวโคอิจิเนี่ยเขายังถูกครอบงำด้วยสปิริตแห่งความมืดอยู่นะครับยังไม่ได้แปลงร่าง Beast Dark Spirit ที่เป็นแบบของจริงนะครับก็คือแปลงร่างเป็นเบลุกมอนซึ่งเบลุกมอนเนี่ยมันมีลักษณะเป็นนกยักษ์สีดำนะครับพอมันเป็นนกยักษ์สีดำปุ๊บเนี่ยท่าไม้ตายที่ผมแบบท่านี้นะ Zone Deleter ที่ผมชอบนะครับทุกคนลองดูชื่อท่ามาแล้วลองจินตนาการซิมันจะเป็นท่ายังไงนะครับโซนก็คือเป็นพื้นที่ใช่ไหม Deleter ก็คือการลบออกไปนะครับซึ่งท่านี้นะครับเบลุกมอนเนี่ยเขาจะใช้ปีกของเขาในการที่จะสร้างอาณาเขตพอสร้างอาณาเขตเป็นวงกลมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับให้สัญญาณในการลบโซนนั้นออกไปนะครับซึ่งพอโซนถูกลบไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นที่ที่โดนแบบกรีดเป็นอาณาเขตตรงนั้นนะมันจะแหว่งไปเลยครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับคนที่โดนเนี่ยจะเป็นโคจินะครับซึ่งตอนนั้นก็ต่อสู้กับเบลุกมอนเนาะซึ่งเขาโดนไปแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หายไปนะครับแต่ว่าพื้นที่นั้นหายไปแต่ว่าการโจมตีที่แบบว่าสามารถลบพื้นที่พื้นที่นึงออกไปได้เลยอะไรเงี้ยผมว่า อันนี้แบบเป็นท่าที่น่ากลัวมากเลยนะ <laughs> นะครับผมก็ถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่มีความ create อีกแล้วนะครับวาดอาคมแล้วก็ใช้อาคมนั้นลบสิ่งที่อยู่รอบข้างไปนั่นเองครับผม ต่อไปนะครับท่าอันดับที่3นะก็คือท่าอามาโนะฮาบาคิริครับชื่อท่าก็เท่อีกแล้วนะครับท่าไม้ตายนี้เป็นของซูซาโนมอนครับผมซูซาโนมอนเรียกว่าเป็นดิจิมอนสุดยอดแล้วนะครับของเด็กที่ถูกเลือกในภาคนี้นะครับซูซาโนมอนก็เหมือนกับว่าเป็นดิจิมอนที่เป็นเขาเรียกว่ามีความเป็นระดับเทพเจ้านะครับก็คือเกิดจากการรวมตัวของสปิริตทั้งหมด20อันนะครับก็คือเป็น10นักรบในตำนานเนี่ยรวมตัวกันนะครับกลายเป็นตัวของซูซาโนมอนนะครับแล้วก็ซูซาโนมอนเขาก็ด้วยคือคิดดูอะเหมือนกับว่าเราเอาไคเซอร์เกมอนมารวมร่างกับแมกนาการูมอนนะครับร่างเขาเรียกว่าร่างสูงสุดของไฮบริดมารวมกันนะตรงนี้นะครับเกิดเป็นร่างสุดยอดที่มีชื่อว่าซูซาโนมอนนะครับมันก็ต้องมีพลังอันมหาศาลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าอามาโนะฮาบาคิริเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ว่าไอตัวซูซาโนมอนเนี่ยเขารวบรวมพลังขึ้นมาเป็นดาบนะครับแล้วก็ดาบนั้นนะมันจะมีความเป็นเลเซอร์แล้วก็สามารถทอดยาวได้นะครับเราจะได้เห็นว่าตอนซูซาโนมอนใช้โจมตีลูเจมอนเนี่ยก็คือว่าสามารถตัดอาณาเขตที่เป็นอาคมเวทของตัวลูเจมอนได้เลยนะครับก็คือพลังแบบรุนแรงมากแล้วก็ตัวดาบเนี่ยมีความยาวนะครับแล้วก็เท่มากๆด้วยถือว่าเป็นท่าที่ผมชอบเป็นอันดับที่3นั่นเองครับต่อมานะครับผมท่าอันดับที่2ที่ผมชอบมากที่สุดใน Digimon Frontier นะครับก็คือท่า Breath of Wyvern ครับผม Breath of Wyvern เนี่ยเป็นท่าไม้ตายของดิวนัสมอนนะครับดิวนัสมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เรียกว่าเป็น Royal Knight นะครับซึ่ง Royal Knight ในภาคนี้ปรากฏขึ้นมาแค่2ตัวแต่ว่าตัวของดิวนัสมอนเนี่ยเขาจะมีท่าไม้ตายที่เป็นการโจมตีด้วยรูปแบบของมังกรนะครับเพราะว่ารูปร่างของเขาก็มีความคล้ายมังกรอยู่แล้วนะครับซึ่งท่าโจมตีท่าหนึ่งของเขาคือ Dragon's Roar นะครับแล้วก็ไอ้ท่านั้นน่ะมันเป็นการพ่นพลังธรรมดาแต่ว่า Breath of Wyvern เนี่ยมันเป็นท่าไม้ตายที่ดิวนัสมอนเขาจะรวบรวมพลังออร่าทั้งหมดของเขานะครับในการที่จะสร้างเป็นมังกรหนึ่งตัวเพื่อเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งเห็นท่านี้แล้วผมนึกถึงอะไรรู้ไหมผมนึกถึงไอ้กัชเบลครับที่เป็นแบบบาโอซาเกล9ออกมานะครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยดูนะก็เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเรียกเป็นออร่ามังกรเข้ามาพุ่งโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองครับซึ่งผมเนี่ยชอบอะไรที่เป็นแบบว่าท่าที่แบบเป็นธาตุไฟใช่ไหมธาตุที่แบบเกี่ยวข้องกับมังกรที่แบบว่ามีพลังทำลายล้างอะไรเป็นท่าโปรดของผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Breath of Wyvern ก็เลยอยู่ที่อันดับที่2ของผมนั่นเองครับผมต่อไปนะครับผมท่าที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับใน Digimon Frontier ก็คือท่าไม้ตายของไคเซอร์เกมอนนั่นเองครับท่าไม้ตายของไคเซอร์เกมอนนะครับอย่างที่บอกผมชอบธาตุไฟ <laughs> นะครับไคเซอร์เกมอนเนี่ยเขาจะมีท่าโจมตีนะครับที่สุดเท่เลยท่าหนึ่งนะครับชื่อท่าว่าคุสึริวจินครับผมคุสึริวจินเนี่ยก็แปลจากภาษาญี่ปุ่นมันคือค่ายกลมังกรเก้าเสียนครับชื่อภาษาไทยก็เท่นะครับผมค่ายกลมังกรเก้าเสียนคือไคเซอร์เกมอนเนี่ยเขาจะมีอาวุธเป็นดาบนะครับซึ่งเขาจะใช้ดาบปักลงไปแล้วก็มันจะเกิดเป็นเขาเรียกว่าอาคมที่จะสามารถเรียกมังกรเก้าเสียนออกมาพุ่งโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับซึ่ง ไอ้ท่าเนี้ยไอ้ไคเซอร์เกมอนเคยใช้ปะทะกับ Breath of Wyvern ของไอ้ดิวนัสมอนมาแล้วนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะมาได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมซึ่งผมชอบความเป็นแบบว่าโอ้มังกร9ตัวเข้ามาโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งชื่อท่าก็เท่นะครับแล้วก็รูปแบบการใช้ท่าไม้ตายก็เท่ก็เลยรู้สึกว่าท่านี้แหละผมชอบมากที่สุดแล้วใน Digimon Frontier นะครับผมนะส่วนใหญ่ท่าไม้ตายอย่างที่บอกไปนะครับดิจิมอนที่ติดเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบร่างของไอ้ไฮบริดนะครับจะเป็นแบบว่าร่างไฮบริดตั้งต้นร่างไฮบริดชั้นสูงอะไรเงี้ยผมก็คัดมาเนาะที่แบบจะไม่ใช่เป็นไฮบริดจ๋าเลยก็จะเป็นของลูเจมอนอย่างเดียวเนาะแล้วก็จะเป็นของดิวนัสมอนจะเป็นของไอ้ซูซานโนมอนนะครับที่เหลือก็จะเป็นไฮบริดซะส่วนใหญ่นะครับก็สมแล้วนะครับที่ร่างไฮบริดมีบทบาทหลักในภาค Frontier นะ ก็ว่ากันไปนะครับผมถ้าผู้ชมฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีท่าไหนไหมของดิจิมอนภาค Frontier ที่ท่านผู้ชมชอบนะครับก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะถ้าไอ้ภาคเนี้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดึงความเป็นท่าไม้ตายออกมาได้ดีกว่าของภาค Tamer ด้วยนะผมรู้สึกว่าแบบมีท่าไม้ตายให้จดจำค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายส่วนใหญ่มันดูเป็นแบบการโจมตีที่มี combo อ่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นเสน่ห์ของภาค Frontier นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็น10ท่าที่ผมชอบนะครับผมทวนกันอีกทีนึง Solar Laser Corona Buster Starlight Velocity Paradise Lost Brezza Petaro Gilgamesh Slicer Zone Deleter Amano Habakiri Breath of Wyvern และค่ายกลมังกรเก้าเศียรนั่นเองครับผมอ้อโหเป็นท่าไม้ตายที่แบบฟินมากนะครับผมแค่อ่านชื่อท่าก็ฟินแล้วว่ากันไปนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาจัดอันดับให้ฟังกันเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ